สวัสดีค่ะไพ่ยิปซีพยากรณ์จะมาไขคำตอบในใจคุณนะคะ คุณกำลังมีความรู้สึกว่าหัวหน้าหรือเจ้านายของคุณ รวมถึงเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยนะคะเขากำลังมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง รวมถึงนะคะเขายังรักยังเมตตาหรือยังคอยให้การช่วยเหลือคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีสิ่งไหนที่คุณจะต้องไปปรับนะคะ เพื่อทำให้หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ กลับมารักหรือสนับสนุนคุณนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นไหมนะคะ วันนี้เราจะมาไขคำตอบร่วมกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังมีมุมมองกับคุณในด้านดีนะคะ หัวหน้ากับเพื่อนยังมองว่าคุณเป็นคนที่ละเอียด เป็นคนที่รอบคอบ เป็นคนที่วางแผนหรือจัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็เรื่องของการบริหารการเงินเรื่องของการลงทุนนะคะ ต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นนะคะความละเอียดที่คุณสามารถที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญนะคะ หรือยังทำให้เสร็จสิ้นอยู่นะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่ความสัมพันธ์ที่คุณต้องไปปรับนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยที่จะเปิดในเรื่องของการทำงานหรือเปิดใจกับหัวหน้าหรือเพื่อนนะคะในช่วงนี้ แล้วก็เรื่องของการรักษาเวลาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณในช่วงนี้นะ คุณไปทำงานสายมากหรือเปล่าช่วงนี้ หรือคุณกลับก่อนเวลาไหมนะคะ อาจจะมีปัญหาบางส่วนที่คุณมีความจำเป็นนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะมีความบกพร่องบ้าง คุณก็ต้องนะคะเปิดใจนะเพื่อที่จะพูดกับหัวหน้าหรือกับเพื่อนนะคะ เพื่อทำให้นะคะเขาเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่9ถ้วยนะก็เป็นไพ่ความสบายใจนะก็ยังเปิดรับนะคะในเรื่องของความรู้สึกที่ดีจากคุณอยู่ หรือถ้าคุณมีปัญหาอะไร คุณยังสามารถนะคะเข้าไปนะคะพูดให้หัวหน้าหรือเพื่อนคุณได้รับฟัง เขาจะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้หรือเข้ามาเติมเต็มนะคะ ชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณมีเรื่องของความสุขหรือแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้นะคะ ไพ่6ไม้นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถหรือเป็นคนที่มีผลงานนะคะ แล้วก็เพื่อนหรือว่าหัวหน้าเนี่ยนะคะยังเข้ามานะคะ ช่วยผลักดันกับเรื่องของการทำงานหรือผลงานของคุณได้ด้วยนะคะ ไพ่2ถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ความรักมิตรภาพนะคะ หัวหน้ากับเพื่อนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณ พร้อมที่จะรักคุณนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะที่จะให้โอกาสคุณทุกเรื่องเลยนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะ คนไหนที่กำลังมีความรู้สึกว่าหัวหน้าอาจจะไม่รักและเมตตาเหมือนเดิม หรือว่าเพื่อนอาจจะมีความรู้สึกแย่ๆกับเราไหมนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะบอกว่าทั้งหัวหน้าทั้งเพื่อนเนี่ยเขายังรักและก็พร้อมที่จะสนับสนุนทำให้หน้าที่การงานของคุณเติบโตมากขึ้น เพียงแต่คุณอาจจะต้องพยายามเปิดใจนะคะ แล้วก็พยายามนะคะที่จะนะคะทำให้หัวหน้ากับเพื่อนนะคะได้เข้าถึงนะคะตัวคุณได้มากยิ่งขึ้น อย่าพยายามเก็บตัวมากนะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่สามารถทำงานให้เสร็จสิ้นก่อนกำหนดเวลาได้ คุณก็จำเป็นต้องบอกกล่าวนะคะ หัวหน้ากับเพื่อนก็จะเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือหรือทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ มีปัญหาที่ลดลงไป อย่าสงสัยในเรื่องของความรัก อย่าสงสัยในเรื่องของความหวังดีนะคะ เพราะว่าหัวหน้ากับเพื่อนยังเป็นคนที่นะคะ ตอบโจทย์หรือให้การช่วยเหลือคุณนะคะ เสมอมาแล้วก็เสมอไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็นะคะสร้างมิตรภาพกับหัวหน้าและเพื่อนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณทุกคนนะคะ ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ